สวัสดีครับ แล้วก็พบกับผมอีกครั้งนะครับ แอดนโปเลียน จากช่อง History by Admin Napoleon หลังจากที่แอดได้พูดถึงภาพรวมของทหารในยุคนโปเลียน และการรบในยุคนโปเลียนไปแล้วนะครับ แอดก็จะมาขอเจาะลึกถึง unit หรือหน่วยทหารแต่หน่วยในยุคนโปเลียนครับ โดยที่แอดจะพูดถึงวันนี้เป็นหนึ่งในหน่วยที่แอดชื่นชอบเป็นการส่วนตัว และมันก็ยังอยู่ถึงทุกวันนี้นะครับ ถึงจะไม่ใช่รูปแบบเดิม แต่ชื่อก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม นั่นคือทหารม้าหุ้มเกราะหรือ Cuirassier ก่อนที่จะพูดถึงทหารม้าหุ้มเกราะในยุคนโปเลียนนะครับ แอดต้องขอบอกก่อนว่า Cuirassier นั้นมีประวัติยาวนานมาตั้งแต่ยุคเรเนซองส์จนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งแอดก็จะขอเน้นในยุคนโปเลียนอย่างเดียวนะครับ ส่วนยุคอื่นๆ แอดจะเล่าคร่าวๆครับ ให้พอเห็นภาพเฉยๆ เดี๋ยวแอดจะขอเท้าความไปถึงยุคกลางก่อนนะครับ ยุคนั้นการรบส่วนใหญ่ยังตัดสินกันบนหลังม้า โดยอัศวินที่หุ้มเกราะทั้งตัว ซึ่งเวลาผ่านไปนานเข้าอาวุธดินปืนยิ่งพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ อัตราการตายของอัศวินเริ่มสูงขึ้นจากอาวุธดินปืน จึงทำให้ชนชั้นอัศวินเริ่มหมดบทบาทในการรบ และแปรสภาพกลายเป็นนายทหารหรือ officer ในกองทัพ ในเวลาต่อมาเมื่อถึงยุคเรเนซองส์ทหารม้าในยุโรปส่วนใหญ่เริ่มทิ้งทวน และหันไปใช้ปืนเป็นอาวุธหลักแทน ซึ่งเทคนิคการใช้ปืนบนหลังม้าก็คือ การให้ทหารม้าควบไปใกล้ข้าศึก และขี่วนเป็นวงกลมผลัดกันยิงปืนไปเรื่อย ซึ่งเรียกว่าคาราโค ซึ่งการรบแบบนี้ต้องอาศัยความคล่องตัวของม้าเป็นหลัก จนทำให้เวลาต่อมาพวกยุโรปไม่ใส่เกราะให้ม้าเหลือแค่เกราะสำหรับคนขี่ และทหารม้าในยุคนั้นก็เริ่มใส่เกราะน้อยลง แต่มีทหารม้าหน่วยหนึ่งที่ยังใส่เกราะทั้งตัวตั้งแต่หัวจรดข้อเท้า พวกเขาคือ Cuirassier นั่นเอง แต่ถึงแม้จะหุ้มเกราะทั้งตัวนะครับ Cuirassier ก็ไม่ทำการเข้าชาร์จตรงๆ แบบอัศวิน แต่พวกเขาก็ทำการรบแบบคาราโค เช่นเดียวกับทหารม้าในยุคนั้น และก็จะทำการชาร์จก็ต่อเมื่อแนวรบข้าศึกใกล้แตกแล้ว จุดผกผันของ Cuirassier เริ่มมาในช่วงสงคราม 30 ปี อันเป็นสงครามศาสนาระหว่างนิกายโปรเตสแตนต์และนิกายคาทอลิก โดยอาวุธดินปืนในยุคนั้นก็เริ่มพัฒนามากขึ้นเรื่อยๆ มีทั้งปืนใหญ่สนามที่เคลื่อนที่เร็วและมีอำนาจการยิงมากขึ้น รวมถึงปืนคาบศิลา ซึ่งมีอัตราการยิงสูงกว่าปืนคาบชุด เริ่มเข้ามามีบทบาทในสงคราม การควบม้าเข้าไปใกล้ๆ และทำการวนยิงแบบคาราโค จึงเริ่มไม่ได้ผล เพราะทหารม้าโดนสอยร่วงก่อนที่จะถึงแนวข้าศึกเสียอีก ทหารม้าในช่วงสงคราม 30 ปี จึงเริ่มกลับมาทำการชาร์จอีกครั้ง และยิ่งต้องเน้นความคล่องตัวมากกว่าเดิม เพื่อทำให้ทหารม้าชาร์จได้เร็วที่สุดก่อนที่จะโดนปืนคาบศิลายิงใส่ ทหารม้าหลายหน่วย เริ่มถอดเกราะทิ้ง แม้แต่ Cuirassier เองก็เริ่มหันมาใส่เกราะ3ส่วน แทนที่จะเป็นเกราะทั้งตัว คือปกป้องตั้งแต่เข่าจรดหัว พอจบสงคราม 30 ปี ปรากฏว่า Cuirassier ส่วนใหญ่ยังคงใส่แค่เกราะอก หรือ cuirass กับหมวกเหล็กเท่านั้น ดาบกลายเป็นอาวุธหลักของทหารม้า แทนที่ปืน จนมาถึงช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 ในตอนนั้นทั้งยุโรป ต่างมี Cuirassier ประจำการกันหมดยกเว้นอังกฤษนะครับ ที่มีฎีกาห้ามให้ทหารม้าสวมเกราะตั้งแต่คริสต์ศักราชที่ 1688 แล้ว ซึ่ง Cuirassier ก็จัดอยู่ในหมวดของทหารม้าหนัก หมายถึงคนขี่และม้าตัวใหญ่เหมาะสำหรับการชาร์จเพื่อทะลวงแนวข้าศึกโดยเฉพาะ โดย Cuirassier ในช่วงนั้นจะยังสวมแค่เกราะอกสำหรับหมวกนั้นจะเริ่มเป็นหมวกไตรคอนหรือหมวกสามเหลี่ยมนะครับ และพอมาถึงปลายช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 ความนิยมในเกราะก็เริ่มเสื่อมลง เนื่องจากค่าบำรุงรักษาที่ค่อนข้างแพง และหาทั้งคนทั้งม้าที่จะรองรับน้ำหนักเกราะได้ค่อนข้างยาก ในเวลาต่อมา Cuirassier ก็เหลือเพียงชื่อหน่วยเท่านั้น คงบ่งบอกสถานะของตนเอง ว่าเป็นทหารม้าหนัก เช่นในรัสเซียกับรัสเซีย ซึ่ง Cuirassier ได้ทิ้งเกราะหมดแล้ว ส่วนฝรั่งเศสก็เหลือ Cuirassier แค่หนึ่งกรม คือ Cuirassier หลวง ยังคงมีออสเตรีย ซึ่ง Cuirassier ยังคงสวมเกราะจริงๆ โดยก่อนสงครามนโปเลียนจะเกิด ออสเตรียมี Cuirassier ทั้งหมด 8 กรม และพอเกิดเหตุการณ์ปฏิวัติฝรั่งเศสขึ้น ปรากฏว่านายทหารส่วนใหญ่ของฝรั่งเศส ซึ่งเป็นชนชั้นสูง ได้หนีออกนอกประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนายทหารม้าทำให้ทหารม้าของฝรั่งเศสอ่อนแอลงมาก แต่พอนโปเลียนขึ้นมามีอำนาจ และทำให้ฝรั่งเศสกลับมามีเสถียรภาพอีกครั้ง นโปเลียนก็ได้ปฏิรูปหลายอย่างในกองทัพ แน่นอนครับรวมถึงทหารม้าด้วย จากแต่เดิมที่ฝรั่งเศสมีทหารม้าหุ้มเกราะแค่กรมเดียวนโปเลียนได้สถาปนาทหารม้าหุ้มเกราะ Cuirassier ขึ้นมาถึง 12 กรม และพอถึงจบสงครามนโปเลียน ฝรั่งเศสก็มีทหารม้าหุ้มเกราะถึง 15 กรม เครื่องแบบของทหารม้า Cuirassier ฝรั่งเศส พวกเขาใส่เสื้อโค้ทสีน้ำเงิน กางเกงสีขาว มีลายลูกระเบิดปักตรงปลายเสื้อโค้ทและอาร์มม้า พวกเขาสวมหมวกเหล็กสไตล์มิเนอร์วา ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากกรีกโรมัน ซึ่งมีขนนกสีแดงและหางม้าประดับอยู่ที่หมวก รวมถึงอินทนูหรือกระดานบ่าที่สีแดง และจะมีสัญลักษณ์ในการบอกยศตรงนั้นสำหรับปกแขนหรือปกคอ สีจะแตกต่างกันไปตามหน่วยครับ Cuirassier จะสวมรองเท้าบูทซึ่งยาวเกือบถึงเข่า เพื่อใช้ในการปกป้องเข่าจากการโจมตี อาวุธหลักของทหารม้า Cuirassier นั้นคือกระบี่ตรงยาว ซึ่งมีความยาวใบมีด 92-95 เซนติเมตร ถ้ารวมความยาวของด้ามจับแล้ว อาจจะมีความยาวมากถึง 120 เซนติเมตรเลยทีเดียว พวกเขายังสวมเกราะเหล็กซึ่งมีหลายรุ่น แต่รุ่นที่พัฒนามากสุดคือรุ่น MK3 Cuirass ซึ่งป้องกันบริเวณลำตัวทั้งหน้าและหลัง Cuirassier ยังพกปืน เช่น ปืนพกและปืนคาร์ไบน์แต่ก็พบว่าทหารส่วนใหญ่มักไม่ค่อยพกปืนไปรบสำหรับบทบาทและหน้าที่ของ Cuirassier นโปเลียนมักจะเก็บพวกเขาไว้เป็นกองหนุน อาจจะรวมกำลังได้มากถึง 4,000 ถึง 8,000 นาย และทำการเข้าชาร์จอย่างแตกหักเพื่อทำลายแนวรบข้าศึก หรืออาจจะทำการชาร์จเพื่อประวิงเวลาให้นโปเลียนได้จัดกำลังใหม่ โดยส่วนมากการชาร์จมักจะเกิดหลังการยิงปูพรมจากปืนใหญ่ เพราะฉะนั้นการประสานงานระหว่างทหารม้าและทหารปืนใหญ่ต้องทำงานได้อย่างดีเยี่ยม พวกเขาเป็นที่น่าเกรงขามของข้าศึกมากมาย จนพวกรัสเซียตั้งฉายาให้พวกเขาว่าคนเหล็ก และหาก Cuirassier ได้ปะทะกับทหารม้าหน่วยอื่น ซึ่งเป็นทหารม้าที่เบากว่า เช่นทหารม้าฮุสซา พวกเขาก็ชนะทหารม้าเหล่านั้นได้อย่างง่ายดาย เช่นมีครั้งหนึ่ง Cuirassier ได้ปะทะกับฮังการีนฮุสซาซึ่งเลื่องชื่อ ผลปรากฏว่าฮังการีนฮุสซาเสียชีวิตเป็นจำนวนมากและโดนผลักดันให้ล่าถอย หรือในการยุทธที่วอเตอร์ลูซึ่งทหารม้าดรากูนเบาถึง2กรมได้เข้ารุมโจมตีทหารม้า Cuirassier เพียงกรมเดียวแต่ปรากฏว่าทหารม้าดรากูนเบาของอังกฤษซึ่งมีจำนวนมากกว่ากลับสู้ Cuirassier ไม่ได้และต้องล่าถอยเช่นกันหากเทียบแล้วพวกเขาก็เหมือน main battle tank ในปัจจุบัน Cuirassier ของนโปเลียนก็ยังคงรบเคียงบ่าเคียงไหล่นโปเลียนจนถึงสมรภูมิที่วอเตอร์ลูซึ่งเป็นสมรภูมิสุดท้ายของเขาพอจบสงครามนโปเลียน ตอนนั้นทุกชาติในยุโรปก็ยังมี Cuirassier นะครับก็ไม่ได้มีการรบอะไรมาก จึงทำให้รูปแบบของ Cuirassier ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปสักเท่าไหร่ ในทางตรงข้ามกับอาวุธซึ่งพัฒนามากขึ้นไปเรื่อยๆมีทั้งดินปืนไร้ควันมีทั้งปืนกลและปืนใหญ่ที่ยิงแม่นขึ้นและรวดเร็วขึ้นบทบาทของทหารม้าในยุโรปเริ่มถูกทดสอบครั้งแรกเมื่อสงครามไครเมียที่บันคาวาซึ่งทหารม้าอังกฤษได้พยายามเข้าชาร์จใส่แนวป้องกันของรัสเซียซึ่งมีปืนใหญ่ตั้งอยู่และได้รับความสูญเสียหนักมาก จนกระทั่งมาถึงสงครามฟรังโกบรัสเซีย ซึ่งรัสเซียรบกับจักรวรรดิฝรั่งเศสภายใต้นโปเลียนที่3ซึ่งเป็นหลานของนโปเลียนที่1ในสงครามครั้งนี้ฝรั่งเศสพ่ายแพ้ต่อรัสเซียยับเยินและหนึ่งในปัจจัยความพ่ายแพ้ของฝรั่งเศสใช้ทหารม้าของฝรั่งเศสที่ยังคงล้าหลัง Cuirassier ของฝรั่งเศส ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงจากยุคนโปเลียนไปเท่าไหร่เขายังคงรวมกลุ่มเป็นจำนวนมากและเข้าชาร์จพร้อมๆกันแต่เมื่อเจอกับหน้าการยิงของปืนไรเฟิลสมัยใหม่และปืนใหญ่ที่มากกว่าเดิมทำให้พวกเขาประสบความสูญเสียอย่างหนักและล้มเหลวในการเข้าชาร์จ จนกระทั่งถึงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งเครื่องแบบของทหารม้าฝรั่งเศสก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงกับเดิมเท่าไหร่นักม้า Cuirassier ยังคงสวมเกราะมันวาว การของทหารม้าฝรั่งเศสเริ่มเปลี่ยนแปลงไปนั่นคือการเน้นการกระจายกำลังเพื่อทำการลาดตระเวนและขัดขวางข้าศึกมากกว่าการรวมกลุ่มกันชาร์จเหมือนสมัยก่อน พอมาถึงช่วงกลางสงครามโลก Cuirassier ก็เริ่มทิ้งเกราะของตัวเองและมีบางส่วนก็ใช้จักรยานในการเคลื่อนที่แทนที่จะเป็นม้าเนื่องจากม้าจำนวนมากถูกดึงไปใช้ในงานอย่างอื่นพวกเขายังถูกฝึกให้สู้แบบทหารราบมากขึ้นจนกระทั่งพอจบสงครามโลกครั้งที่หนึ่งทหารม้า Cuirassier ของฝรั่งเศสก็ละทิ้งเกราะไปหมดแล้วบทบาทของยานยนต์และพาหนะยานเกราะเริ่มเข้ามาแทนที่ทหารม้า Cuirassier เลยแปรสภาพจากทหารม้าหนักกลายเป็นรถถังหนักแทนซึ่งปัจจุบันนี้ฝรั่งเศสก็ยังคงมี Cuirassier ประจำการอยู่นะครับนั่นคือกรมทหารม้า Cuirassier ที่12ซึ่งมีประวัติยาวนานตั้งแต่ยุคพระเจ้าหลุยส์ที่14จนถึงยุคปัจจุบัน และก็มีรถถังฝรั่งเศสอย่างเลอแคลร์ประจำการอยู่ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องทหารม้าหุ้มเกราะหรือ Cuirassier ซึ่งก็เป็นตำนาน ที่ยังยืนยงอยู่ถึงทุกวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ